สวัสดีครับ ผมสอลำตะคลองครับ ขณะนี้เวลาประมาณตี 3นะครับ ณ เขายายเที่ยง ก็นึกถึงบรรยากาศดีๆ อยากจะมอบบทเพลงดีๆ ให้กับเพื่อนๆนะครับ เป็นเพลงเกาหลี ลองฟังกันดูนะครับ The Classic ครับ บ้านมีที่นา ของยายของตาแบ่งกันกับป้า นานา ห่างบ้านหลายกิโล ห่อข้าวใส่ปิ่นโต มีแกงพะโล้กับขนมตะโก ถุงโตโต ย่างออกไปหาพ่อที่ในทุ่งนาไปซอยแม่เฮ็ดนา สองมือนี้มาซอยพ่อแม่ดำนา โลกา กินข้าวแลงอยู่นา มาซอยไปเฮ็ดนา เอาเบ็ดคอมานำมาปากอยู่ข้างแท่นา หาปลา อยากสิเมื่อบ้านแล้วหนีจากที่นา บ่ได้ขี้โม แกส่งโอโลพุงโตโปโล พุงโลโล ย่างอยู่ข้างคันแท้ ไปพอกับแก อาปากแต่แวตาแดงแปแล ยานแท้แท้ โจรออกไปหาแม่อยู่กลางทงนาไปซอยไปเฮ็ดนา สองมือนี้มาซอยพ่อแม่ดำนา โลกกลา ย่างอยู่กลางคันแท่นา มาซอยแม่เฮ็ดนา เอาเบ็ดคอมานำมาปากอยู่ข้างแก่นา หาปลา อยากสิเมื่อบ้านแล้วหนีจากที่นา มาซอยแม่เฮ็ดนา สองมือนี้มาซอยพ่อแม่ดำนา โลกา กินข้าวแลงอยู่นา มาซอยพ่อเฮ็ดนา เอาเบ็ดคอมานำมาปากอยู่ข้างแก่นา หาปลา อยากสิเมื่อบ้านแล้วหนีจากที่นา เป็นเพลง Classic นะครับของเกาหลีนะครับ หลายๆท่านอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับ แต่ยังไงก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับสำหรับบรรยากาศของเกาะยี่เที่ยงนะครับ มาแวะเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ที่นี่นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ600 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ